เกมเริ่มนะครับ พีทีระยองได้บุกก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายที่หน้าจอเรานะครับได้เก็บได้ใหม่ครับมาร์แลนดี้จ่ายมาตรงนี้แล้วเจอขวางแล้วครับเป็นทางธนายุทธนะครับขออภัยนี่ครับมาร์แลนดี้ไหลทะลุช่องมาครับแม่ โยกหลบแล้วไม่ผ่าน
วุฒนะครับ
เข้ามือโอซี่เบอร์นาร์ด จังหวะเล่นกันสั้นๆครับของชยาวัฒน์กับ ทางสราวุธคืนมาใหม่เอาเลยครับเทอรี่เทอรี่ไปแล้วครับเทอรี่จับมาตรงนี้เจอกระชากหนีมาโอ้แล้วจิ้มไม่ผ่านแล้วตบเข้ามาโอ้โหยังเคลียร์ไว้ทันครับโอ้โหแล้วซ้ำอีกทีตรงกลางแม่ยังไม่เข้ามือกฤษณะดูอีกครั้งครับสวนกลับได้ดีครับแล้วเนี่ยบอล
เก็บนะครับ
เล่นโต้กลับครับเทอรี่หลุดมาครับคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟของ พีทีระยองเอาไม่อยู่ครับโอ้โหคนที่เข้าเมื่อกี้นะเป็นนิซังโฮนะครับ โอ้น่าเสียดายครับ มาร์คแลนดี้มา จะถึงอยู่แล้วครับ
บาโบ
ตรงกลางซ้ายมีอยู่ครับแต่ว่าโยกเข้ามาตรงกลางแล้วยิงเองไม่ติดแล้วยิงซ้ำอีกรอบนึงครับกฤษณะกระชอกซ้ำอีกทีหนึ่งก็ยังติดอยู่ครับวางออกซ้ายออตาร่าออตาร่าดูดบอลลงมา ออตาร่าทางซ้ายจิ้มมาแล้วตบเข้ามาเปิดแล้วโอ้โห โอ้ใจคอนี่จะยิงให้เข้าเลยไปเลยครับไม่เคลียร์
สาด
เคลียร์ให้เป็นผ่านไปเลยแล้วก็ตัดไว้ได้นะครับเดสมาเร่ ออกมาทางขวามาแล้วออตาร่าออตาร่าสเปคขึ้นมาออตาร่าตบเข้าตรงกลาง เรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหลูกจังหวะนี้ครับมีติดฉลับนะครับ ดูครับเดสมาเร่เนี่ยวางมาครับออตาร่า จิ้มมาแล้วก็ เกือบจะสุดเส้นแล้วโอ้โห โอ้เหมือนไปสกัดโดน โอ้โหไปโดนชางซึงวอนนะครับ โอ้แต่ดูว่าต้องเป็นเครดิตใครโอ้เป็นจังหวะติพันธ์ซ้ำไปนะครับแต่ว่าตอนนี้ประตูตกเป็นรองแล้วจะมีอีกรอบหนึ่งไหม
ทีระยองได้
ขึ้นมาแล้วครับ ตบขึ้นมาแล้วมงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหดิเดสมาเร่ครับ โอ้โหยังช็อกไม่หายครับ เร็วเลยนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่สราวุธฉีกตัวมาครับ แล้วก็เดสมาเร่สอดขึ้นมาครับจังหวะเปิดด้วยขวาแล้วแม่มันพอดีจริงๆครับ สองศูนย์ แล้วครับโอ้โห รอไม่นานครับประตูที่สองของ พี ที ที ระยองนะครับ โอ้โหบาโบ สักการินเล่นกับบาโบแล้วได้ยิงด้วยครับแม่ไปเข้าสองของกิติศักดิ์วางยาวมา เก็บไม่ได้ครับมานี่แต่ว่าเช็ดมาให้ตรงนี้ครับธนายุทธธนายุทธเปิด ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับได้บอลหนีมาแล้วครับหนีประธานได้แล้วแต่ว่าแม่จะยิงยัดเข้ามาในเสาแรกครับ แล้วมุมไม่มีแล้วครับมุมปิดออตาร่าทางขวาเปิดเรียดมาแล้วโดนสกัดไวเดสมาเร่ยิงโอ้โหต้องปัดเซฟครับโอ้โหได้โอกาสยิงตรงกรอบครับดูอีกครั้งหนึ่งครับเก็บบอลได้แถวสองยิงเลยครับแม่ลูกมันพุ่งดีเหลือเกินครับ
ต้องปัดครับดู
โอ้โห แหวกมาหมดแล้วดูตรงนี้อีกครั้งนึงเปิดมาสวยจริงๆครับณัฐชัยนี่สอดขึ้นมาไม่ล้ำหน้านะครับจับแล้วแม่ยอดเยี่ยมครับกฤษณะ ดูครับ ยังติดติดปลายสตาร์ทเลยครับ โอ้โหใช้ขามาครับศิวพงศ์ศิวพงศ์เปิดไม่มีใครครับแต่ว่ายังเก็บไว้ได้เดสมาเร่ตั้งป้อมหยอดมาแล้วได้แปรเรียบร้อยครับสามประตูต่อศูนย์ครับณรงค์ชัยวชิราบาล
มาทางขวา
โอ้เป็นวันของณรงค์ชัยดูครับ เลสมาเร่อยู่ว่างๆไม่มีใครเข้าครับแล้วก็ พอจังหวะเปิดแล้วทำให้นี่ครับณรงค์ชัยยืนอยู่ไม่มีใครประกบครับ บาโบขยับเข้าขวา ตันแล้วเอาเลิกพลิกมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วปั่นเลยครับแม่บอล เขินข้ามคานไปครับแทนที่จะจำยงขุนเนนแต่ว่าตรงนี้มาก่อนครับเทียรี่เปิดยัดมาโอ้โห อีกครั้งหนึ่งครับภาพช้าไม่ล้ำนะครับมีตัวยืนห้อยอยู่แน่นอนครับแล้ว เปิดมา เจอเหมือนโดนแย่ไว้ได้หน่อยหนึ่งด้วยนะครับศิวพงศ์ศิวพงศ์เปิดยัดมา เราศิวพงศ์ยิงยัดเลยครับแม่ศิวพงศ์มาอยู่ทางขวานะครับ
อมตกหน้าดูครับ
ทีมเก่าของบอจิสโค้ชของระยองเนี่ยครับแต่ตรงนี้ แม่ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับสมุทรสงครามยิงแล้วโอ้โห ยังติดเซฟของกฤษณะครับคัมภีร์ปิ่นตระกูล
เข้ากรอบด้วยนะครับ
โอมาชุดนี้สวยครับ ไหลมาเรื่อยๆแล้วคัมภีร์ครับแม่ แรงเรี่ยวยังมีอยู่นะครับ โอ้แต่ยอดเยี่ยมครับกฤษณะปลายมือนิดเดียวครับ โอ้โห เทอรี่ เจอจริตเปิดเข้ามาตรงกลางบาโบยิงโล่งๆแล้วได้ประตูจนได้ครับตีไข่แตกจนได้ครับที ได้ประตูตีไข่แตกครับยัง ดีใจได้นะครับยิงประตูตีไข่แตกครับปล่อยให้บาโบมาลันดี้มีพื้นที่ว่างนะครับ แม่แล้วกดเข้าไปเลยครับกฤษณะวันนี้ โดนโดนบังด้วยนะครับเหลี่ยมนี้โดนบังครับ จบเกมครับ พี ที ที ระยองครับชนะ สมุทรสงครามสามประตูต่อหนึ่งครับแล้ววันที่